สวัสดีค่ะสองแฝดปักใต้ค่ะทุกคน วันนี้เราไปตลาดมาค่ะ ไปซื้อขนมปอดควาย หรือภาษายาวีเรียกว่าขนมลีปะนะทุกคน นี่เลย อ่าเขาจะใส่แบบคละสีเลยสามชิ้น ยี่สิบบาทค่ะทุกคน อ่าเขาจะทำแบบว่าคละสีคละรสชาติอ่าคละไส้กันนะ อันนี้เป็นไส้สังขยาไส้มะพร้าวไส้ถั่ว ป้าอยากได้ไส้อะไรถั่วดำ
ข้าวเหนียวดำ
ไส้ไม่ใช่ไม่ใช่ถั่วดำข้าวเหนียวดำอะทุกคนวันนี้เขาไม่ได้ทำหรือหมดแล้วก็ไม่ได้ถามเมื่อกี้ ปกติเขาจะมีไส้ข้าวเหนียวดำด้วยทุกคนอร่อยมาก แต่วันนี้เรา
แล้วก็ไส้ข้าวโพด
เราเราไม่มีเราไม่ได้ ก็จะมีไส้ข้าวเหนียวดำไส้ข้าวโพดเออหลายไส้เลย เจ้านี้เป็นเจ้าอร่อยมากๆเลยทุกคนซื้อเกือบอ่าคืออาทิตย์นึงมีสามวันเราไปซื้อทุกครั้งสามวันเลยเราไปซื้อ ต้องซื้อค่ะทุกคนอร่อยมากเป็นเจ้าที่อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วก็ไม่แพง
นี่ไงนี่เลยสามชิ้นยี่สิบบาททุกคน อืม อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ